ปิดกุญแจครับรัฐมนตรี ไฟฟ้า
การค้ายาเสพติดมาใช้ในการกระทำความผิดต่อไป กระทรวงยุติธรรมในนาม สำนักงานปปสและกรมบังคับคดีได้
เนื่องจากในวันนี้นะคะก็มีการประมูลทั่วประเทศนะคะไม่ได้เพียงแค่ทางสำนักงาน
ปปสภาคหนึ่งถึงเก้า ซึ่งทรัพย์สินคดียาเสพติดที่นำมาทอดขายทอดตลาดในครั้งนี้เป็นประเภททองรูปพรรณเครื่องประดับยานพาหนะเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือสื่อสาร
ค่ะห้าแสนสามหมื่นแปดพันบาท
เก่งค่ะ
ห้าสี่ศูนย์ค่ะห้าสี่สองค่ะห้าแสนสี่หมื่นสองพันห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาท ห้าแสนสี่หมื่นสองพันบาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่งทางด้านนี้ค่ะ
นะคะในรายการค่ะ เข้ามาก่อนนะคะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะชมรถใหญ่ๆไปแล้วมาดูจักรยานยนต์ค่ะคันนี้คล่องตัวยามาฮ่าคันนี้ค่ะ